สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chia Farmer ทุกท่านครับผม เราจะมา แนะนำวิธีการ ถอนเงินจาก hpool ไปยังตลาดซื้อขาย okex แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญสกุลหนึ่งที่สามารถโอนมาที่ bitkub ได้ แล้วเราก็จะโอนมาที่ bitkub หลังจากนั้นเราก็จะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร เราไปดูวิธีการเลยนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาลองถอน เงินจาก hpool นะครับผม ถอนเหรียญ Chia ที่ขุดได้ขั้นต่ำแล้ว อันดับแรกเราก็มาที่ Asset Detail นะครับ แล้วก็มาที่เหรียญ Chia นะครับที่เราขุดได้ 0.1 แล้วก็เลือก Withdraw นะครับ แล้วก็เลือกกระเป๋าที่เรา ลงแอดไว้นะครับผม มันก็จะโอนไปที่ xch นะครับผม ไอ okex นะครับผม ก็มาที่ หน้า Market ทีหนึ่ง แล้วค้นหาเหรียญ Chia แล้วก็จะได้ช่องนี้นะครับผม ช่อง Deposit นะครับ เราก็จะฝากเงินเข้ามาที่ okex ก่อน กดก๊อปนี่เลยก็ได้ครับ แล้วก็มาใส่ช่องนี้ ช่องนี้เราก็เขาจะให้เรา เลือกจำนวนนะครับผม เราก็จะเลือก all นะครับทั้งหมดเลย ตอนนี้เขาลดขั้นต่ำเหลือ 0.05 แล้ว มีค่าฟรีเนี่ย 0.01 0.1% นะครับ เราก็จะได้รับประมาณเท่านี้ หลังจากที่หักไปแล้ว พอใส่ทุกอย่างครบแล้วนะครับผม เราก็กด apply ได้เลยครับ อันนี้ก็ ต้องใส่ authentication นะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้เป็น two factor นะครับ ป้องกัน 2 ชั้น เราก็จะมาที่แอปมือถือ Google Authentication แล้วก็ใส่รหัสของ hpool เข้าไป รหัสรับรองนะครับของ hpool เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกๆ 60 วิ เปลี่ยนละ กรอกไม่ทัน ไม่ถึง 60 วิเลยครับผม ประมาณ 20 วิ137945 เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ Asset เราก็จะเหลือ 0.0.00 นะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่ Asset Detail นะครับผม ตรงนี้ก็จะเหลือ 0.000 สถานะตอนนี้ก็ กำลังถอนนะครับผม ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง หลายชั่วโมงอยู่ครับ นี่นะครับที่เบิกไป ตอนนั้นบ่าย 2:57นะครับ ตอนนี้สถานะ confirm แล้ว เรามาดูที่ okex นะครับผม มาดูที่ทรัพย์สิน นี่นะครับมาแล้วนะครับผม โอนไปเบิกที่ hpool ตอนบ่ายเกือบบ่าย 3นะครับ มาถึง okex ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะอยู่ใน บัญชีทุนนะมาที่ทรัพย์สินจะอยู่ในบัญชีทุนนะบัญชีรวมนะครับผม เราต้องโอนเข้าเป็นบัญชีเทรดนะครับ เป็นบัญชีสำหรับซื้อขาย เพื่อที่จะไปขายเหรียญนี้แล้วก็ซื้อเหรียญอื่นกลับมาโอนไปที่ Bitkub เราก็จะโอนเข้าไปที่ แล้วก็เลือกคำว่าโอนนะครับ เลือกโทเค็นที่เรามีนะครับ xch นี่ครับมีอยู่ 0.1 จากบัญชีทุนไปยังบัญชีเทรดนะครับ จำนวนแล้วก็โอนทั้งหมดเลย แล้วก็ยืนยันนะ โอนสำเร็จนะครับ ตอนนี้บัญชีเทรดก็จะ มาละ มีบัญชีเทรดแล้วเราก็จะไปขายนะครับ มาที่ xch USDT นะ ใส่จำนวนทั้งหมด ที่จะขาย แล้วก็ยืนยัน เราจะขาย xch เป็น USDT นะครับผม ออกคำสั่งสำเร็จ ออเดอร์สำเร็จแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ดำเนินการนะสถานะ เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบสัก 5 นาที 10 นาทีนะ ตอนนี้ก็ ดำเนินการสำเร็จแล้วนะครับผมดำเนินการสำเร็จ ตอนนี้ก็มี US ดอลลาร์แล้ว เราก็จะไปซื้อ เหรียญที่โอนเข้าไปใน bitkub ได้นะครับ ก็จะ bitkub เขาจะมี พวกนี้ bitkub ที่โอนกันเยอะๆ ส่วนใหญ่เขาจะโอนอันนี้กันนะครับ Stellar กับ XRP เราก็เอา XRP นี่แหละครับ XRP ก็เลือกราคาปัจจุบันเลยนะครับ หรือจะรอราคาก็ได้นะครับ เราก็จะซื้อขายเลยนะครับ เอาราคา Market และราคาปัจจุบันเลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินทั้งหมดที่มีนะครับ 26 ดอลลาร์เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ สถานะการซื้อ XRP นะครับผม ซื้อเสร็จแล้ว ดำเนินการเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมี เงินอยู่ที่ 26.21 USDT นะครับ เงินจะอยู่ในบัญชีเทรดนะครับ เราต้องโอนกลับมาที่บัญชีทุนนะครับ โอน เราก็เลือก XRP นะครับ เลือกจากบัญชีเทรด มาบัญชีทุน เลือกจำนวนทั้งหมดที่มี กดยืนยัน แล้วก็มาดูที่บัญชีทุน ตอนนี้บัญชีเทรดเราก็จะเหลือ0 0แล้วนะบัญชีทุนเราก็จะมี มูลค่าเท่านี้ครับ มีมูลค่าประมาณ 26.20 โดยมี XRP 34 เหรียญนะครับ ทีนี้เราก็จะโอนไป bitkub ถอนนะครับ เราจะถอนไป bitkub เลือกสกุลเงิน XRP มารักษาบัญชีคุณให้ปลอดภัยกันเถอะปกป้องบัญชีคุณไว้ตอนนี้ เพิ่มรหัสผ่านกองทุน ป้อนรหัสผ่านก6 หลัก พอใส่รหัสผ่านกองทุนเสร็จแล้ว แล้วก็มา ใส่ Google Authentication อีกนะครับ หรือรหัสรับรองจาก Google มีเวลา 20 วิ Check password confirm the password that you just used in database ไม่ต้องเช็คอะไรทั้งนั้น Google Authentication นะครับ 239692 Google Authentication แล้วก็มาที่ XRP นะครับ เราถือ XRP ไว้แล้ว เราก็เลือกวิธีการถอนแบบ On Chain นะครับ เลือกเครือข่ายการถอน Reminder for the safety of your fund, please confirm that network you wish use XRP Ripple. เราต้องไปดูที่ Bitkub นะครับว่าเขา transfer เส้นทางไหน น่าจะมาที่ Deposit เหมือนกัน เงินฝากของฉัน แล้วก็ดูที่ XRP นะครับผม ฝากเหรียญ ฉันยอมรับ โอเค หมายเหตุ XRP ของคุณฝากฐานไม่สามารถใช้กับเหรียญอื่นที่มีการโอนเข้ามาโอเค Copy that รองรับการอ๋อเนี่ยดูตรงนี้นะครับสีแดงนี้ รองรับการฝาก XRP ผ่าน Ripple Network เท่านั้นครับช่องทางอื่นไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้โอเค Exchange ไม่ได้ครับต้อง Ripple Network ต้องเลือกอันนี้ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ใส่ กระเป๋าของ XRP เช็คความถูกต้อง XRPTZ JBW นะครับผม โอเค ถูกต้อง ช่องแท็กก็ใส่ 102155 ถูกต้องนะครับผม ที่อยู่โน้ตก็ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ให้เราจำได้นะครับ จำนวนเราใส่สูงสุดที่มีเลยนะครับ หรือว่า จะถอนเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น ถอนจากบัญชีทุนนะ ค่าบริการ 0.1 XRP เราจะดำเนินการต่อเลยนะครับ นี่เขาจะแจ้งการยืนยันเพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับ จะโอนไปที่ชื่อของเรา Bitkub นะครับผม กระเป๋าอันนี้นะ ประเภท การโอน XRP Network นะ ทั้งหมด 34 นะ ค่าธรรมเนียม 0.1 นะ ใส่รหัสผ่านกองทุน เราต้องกดรับรหัสก่อนนะครับผม แล้วเขาจะส่งมาที่อีเมล Verification Code Withdrawing Crypto โอเค มีเวลา 40 วิ แล้วก็รับรหัสจาก SMS มือถือที่ลงทะเบียนไว้ด้วย 407622 อันนี้จะเป็น one time password หรือว่า ถ้าไม่ใช้ one time password ก็ใช้ Google Authentication ได้ โอเค เราก็กดยืนยัน การถอนเรียบร้อย ตอนนี้ ภาพรวมบัญชีทุนบัญชีเทรด ไม่มีตังค์แล้ว เรามาดูที่ bitkub มาแล้วครับ แป๊บเดียว 1 บล็อกเชน ประมาณ 10 นาที ไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ฝากเข้ามา ฝาก ทำธุรกรรมตอน 15:35 นะครับ มาถึง bitkub ที่ 15:37 นะครับ ประมาณ 2-3 นาที ประเภท XRP จำนวน 34 ประมาณ แล้วก็มาที่ กระเป๋า ตอนนี้เราจะมีมูลค่า 854 บาทแล้วนะครับ มีเงินทั้งหมด แล้วก็มาเงินของฉัน แล้วก็ไปที่เหรียญที่มีนะครับ เหรียญของเราที่มีก็จะเป็น XRP เราจะฝากเพิ่ม หรือว่าถอนก็ได้ แต่เราจะไปเทรดนะครับ เราจะแลก เป็นเงินบาทก่อน XRP เทรด เราก็มาช่องนี้นะครับผม ช่องฝั่งขวามือสีชมพูนี่นะ แล้วก็เลือกใส่จำนวน XRP ที่มีทั้งหมดตอนนี้กดจิ้มไปเลย ต้องการขาย ทั้งหมดหรือว่าจะขายครึ่งหนึ่ง อะไรก็ได้ครับ เราก็ขายทั้งหมดเลย ราคา XRP ก็เราก็มาดูว่าราคาตลาดตอนนี้เขา ซื้อกันเท่าไหร่ อันล่างสุดนี่นะครับ 25.16 นี่นะครับ ถ้าจะขายตอนนี้เลยนะครับ เราก็เลือกอันที่ ให้ราคาปัจจุบันนะ หรือถ้าจะรอ ในราคาล่าสุด 25.16 ถ้าเราจะขายตอนนี้เราก็เลือกราคาอันนี้เลย เราจะขายตอนนี้เลยนะครับผม ราคาต่อ XRP 25.16 นะครับ แล้วก็ จำนวนที่ได้รับก็ประมาณเท่านี้นะครับ 854 บาท ราคาลงเรื่อยๆเลยนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับผม กดขายเลย Order Sale Price วางออเดอร์แล้วนะครับผม ขายสำเร็จแล้วนะครับผม ค่าธรรมเนียม2บาท15 สตางค์ ขายสำเร็จแล้วเราก็จะมาที่หน้า เงินของฉัน ตอนนี้เราก็จะไม่มีเหรียญแล้วนะครับผม XRP ที่ ฝากเข้ามา เราก็จะแลกเป็นเงินบาทแล้วตอนนี้ก็จะมีมูลค่า 854 บาทนะครับ เราก็กดถอน ไปยังบัญชี ที่เรา บันทึกไว้นะครับแล้วก็เลือกจำนวนทั้งหมดนะครับผมใส่รหัส 2FA นะครับผม 2FA ก็จะอยู่ใน Google Authentication นะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้ ยืนยัน ตอนนี้ก็ทำการถอนแล้วนะครับผม เราต้องไปยืนยันที่อีเมลอีกทีนะครับ เข้ามาที่อีเมล ก็จะมีแจ้งว่าจะโอนไปที่ไหนจำนวนเงินเท่าไหร่เวลาอะไร IP เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ แล้วก็กดยืนยันที่อีเมลได้เลย Withdrawal confirmation successful. Your withdrawal has been confirmed and is now being processed. Visit my wallet page to view your withdrawal status. นี่นะครับถอนสำเร็จนะครับ รายละเอียด จำนวนเงินจากที่นี่จาก Bitkub ออนไลน์ไปยัง ธนาคารของเรานะครับผม เวลานี้ 16:12 ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึง ครับหลังจากที่เรากดถอนไปนะครับผม ตอน 16:12 นาทีนะครับผม ผ่านไป 2 นาทีนะครับผม เงินก็จะเข้ามาสู่บัญชีธนาคารของเรานะครับผม 16:14 นาที รวดเร็วทันใจมากครับผม พอจะทำได้กันไหมครับผม ง่ายหรือยากครับผม เป็นเรื่องปกติครับผม ที่ครั้งแรกที่มันจะ ยุ่งยากเล็กน้อยครับ ถ้าทำได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปก็ง่ายแล้วครับผม ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีของ okex หรือว่า bitkub เราจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ ที่ด้านล่างนะครับผม ช่อง description ใครที่ใกล้จะได้ถึงขั้นต่ำในการถอนแล้วก็สามารถ สมัครไว้ก่อนได้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม